สวัสดีครับ พบกันกับ Insight AI Brief นะครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนเรื่องการชิงเจ้าแห่งชิป AI ระหว่าง AMD กับ Nvidia ครับผม ก่อนจะไปฟังรายละเอียดกัน รบกวนนิดนึงครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เอาละครับศึกชิงบัลลังก์เจ้าแห่งชิป AI นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดจริง ๆ นะครับ Nvidia ที่แบบครองตลาดมานานเนี่ยกำลังโดนท้าทายเต็ม ๆ เลยจาก AMD ที่เปิดตัวชิปรุ่นใหม่มาสู้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ จากหลาย ๆ แหล่งเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ใครมีอะไรในมือบ้าง เริ่มที่ฝั่งผู้ท้าชิงก่อนเลย AMD ครับผมกำลังสร้างแรงกระเพื่อมแบบว่าใหญ่เลยด้วยชิป Instinct MI 300X แล้วก็ยังมีแผนจะส่ง MI 325X ตามมาอีกนะ ปลายปีนี้เลย
ใช่ค่ะ เรียกว่าตั้งใจมาชนกับ H100 ของ Nvidia แบบตรงๆ เลยนะคะ
ครับ จุดที่ AMD เขาชูโรงมาก ๆ เลยเนี่ย คือเรื่องหน่วยความจำใช่ไหมครับ MI 300X นี่ให้ HBM3 มาตั้ง 192 กิกะไบต์
ค่ะ เยอะมาก
Bandwidth ก็ 5.3 เทราไบต์ per second ซึ่ง HBM หรือ High Bandwidth Memory เนี่ย มันเหมือนท่อส่งข้อมูลใหญ่ ๆ เลย ยิ่งกว้าง ยิ่งส่งข้อมูลให้ชิปได้เร็ว
อืม ใช่ค่ะ เทียบกับ H100 ที่มีแค่ 80 กิกเป็น HBM 2E ซึ่งก็รุ่นเก่ากว่านิดนึง และ bandwidth ก็ 3.35 TBPS
ครับ ต่างกันเยอะเลยนะ AMD ให้มาเยอะกว่ามาก
ค่ะ ที่น่าสนใจคือ AMD ไม่ได้สู้แค่สเปคอย่างเดียว แต่เขาใช้กลยุทธ์ราคาด้วย คือตั้งราคาถูกกว่า แล้วก็บอกว่าต้นทุนใช้งานโดยรวมก็น้อยกว่า Nvidia ด้วยค่ะ
โอ้ ตรงนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษนะคะ ตลาดเริ่มตอบรับแล้วจริง ๆ ลูกค้ารายใหญ่อย่าง Meta Microsoft OpenAI เนี่ย ประกาศเลยว่าจะใช้ MI 300X
ครับ เห็นข่าวเหมือนกัน Meta เนี่ยเอาไปใช้กับงานพวก AI Inference สร้างสติ๊กเกอร์แต่งภาพอะไรแบบนี้
ค่ะ ส่วน Microsoft ก็เตรียมให้บริการผ่าน Azure ของเขาเลย แม้แต่ Oracle ก็ดูสนใจนะคะ
อือหือ
มันก็แสดงให้เห็นว่าบริษัทเทคใหญ่ ๆ เนี่ย เริ่มมองหาทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ อาจจะอยากลดการพึ่งพา NVIDIA หรือไม่ก็มองหาชิปที่อาจจะตอบโจทย์งานบางอย่างได้ดีกว่า ในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า
การที่ลูกค้ารายใหญ่ ๆ หันมาใช้ AMD นี่น่าสนใจมากครับ มันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าเขาก็แค่กระจายความเสี่ยง
ก็น่าจะทั้งสองอย่างนะคะ การมีซัพพลายเออร์เจ้าเดียวมันก็เสี่ยงอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับชิปที่สำคัญมาก ๆ แบบนี้ แต่การที่ AMD เลือกชูจุดเด่นเรื่องหน่วยความจำมหาศาลถึง 192 กิกะไบต์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกัน คือโมเดล AI สมัยนี้มันใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ การมีหน่วยความจำเยอะ ๆ บนชิปตัวเดียวเลยเนี่ย มันอาจจะช่วยให้ประมวลผลโมเดลใหญ่ ๆ ได้เร็วกว่า หรือมีประสิทธิภาพดีกว่าการที่ต้องไปแบ่งงานข้ามชิปหลาย ๆ ตัวนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนเป็นเดิมพันว่านี่คือคอขวดสำคัญที่ AMD จะแก้ได้ดีกว่า แม้ว่า H100 ของ NVIDIA จะยังมีจุดแข็งเรื่องอื่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเรื่องประสิทธิภาพล่ะครับ ข้อมูลตอนนี้บอกว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าดูเรื่อง throughput นะคะ หรือปริมาณงานที่ทำได้ในเวลาเท่ากัน MI 300X ดูจะทำได้ดีกว่าในหลาย ๆ คำสั่งเลยค่ะ
ครับ ดีกว่าเยอะไหมครับ
บางคำสั่งนี่เร็วกว่าถึง 5 เท่าเลยนะคะ แล้วก็bandwidth หน่วยความจำก็สูงกว่าแบบ 60%อย่างที่ว่าไป
โอ้โห
แต่ว่านะคะ H100 เขาก็มีดีเรื่อง latency หรือความหน่วงแฝงของหน่วยความจำที่ต่ำกว่าเกือบ 60%เลย ซึ่งอันเนี้ยก็สำคัญมากกับงานที่ต้องการการตอบสนองเร็วๆ
อืม ครับผม
แต่ก็น่าแปลกนิดนึงค่ะ พอทดสอบกับ AI Inference Model ใหญ่ ๆ อย่าง Llama 2070B ผลกลับออกมาว่า MI 300X มี latency ต่ำกว่าถึง 40%
อ้าว เหรอครับ ทำไมเป็นงั้น
อันนี้น่าจะเพราะหน่วยความจำกับ bandwidth ที่เยอะกว่านั่นแหละค่ะ มันช่วยจัดการกับโมเดลขนาดใหญ่ ๆ ได้ดีกว่า
อ๋อ แสดงว่ามันไม่ได้มีใครดีกว่าใครไปซะหมด ขึ้นอยู่กับงานที่เอาไปใช้ด้วย
ถูกต้องค่ะ มันมี trade-off เสมอ มีการวิเคราะห์ว่า MI 300X อาจจะคุ้มกว่าสำหรับงานที่ประมวลผลข้อมูลทีละน้อยๆ หรือที่เรียกว่า batch size เล็กๆ แบบ 1-4 หรือไม่ก็ทีละมากๆ ไปเลยแบบ 256 ขึ้นไป
ครับ แล้ว batch size กลางๆล่ะครับ
อันนั้น H100 อาจจะเหมาะกว่าค่ะ
แล้วเรื่องสำคัญเลย ราคาล่ะครับ ต่างกันแค่ไหน
ราคาคร่าวๆนะคะ MI 300X อยู่ที่ประมาณหมื่นถึง 20,000 ดอลลาร์
ครับผม
เทียบกับ H100 ที่25ถึง40,000 ดอลลาร์
ใช่ ก็ถือว่าถูกกว่าชัดเจน
ชัดเจนเลยครับ ถูกกว่าเกือบครึ่งในบางกรณี
ใช่ค่ะ แต่มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ จุดที่ AMD ยังเป็นรองและเป็นความท้าทายใหญ่มาก ๆ คือเรื่องซอฟต์แวร์ Ecosystem ค่ะ
อ่า เรื่องนี้ได้ยินบ่อย
ค่ะ ระบบ ROCm ของ AMD ที่เป็นเครื่องมือให้นักพัฒนาใช้สั่งงานชิปเนี่ย ยังตามหลัง CUDA ของ NVIDIA อยู่พอสมควรเลย
CUDA นี่เหมือนเป็นภาษามาตรฐานไปแล้ว นักพัฒนา AI ทั่วโลกคุ้นเคย มีเครื่องมือ มี Library Support เยอะกว่ามาก
ครับ ตรงนี้ AMD ต้องเร่งอีกเยอะเลย
ๆ ใช่ค่ะ ต้องเร่งพัฒนาตรงนี้มาก ๆ เลย
มองไปข้างหน้าภาพรวมตลาดก็ยังเป็นของ NVIDIA นะครับ ครองส่วนแบ่ง GPU ใน Data Center เกิน 90%อยู่ดี
ค่ะ ยังแข็งแกร่งมาก
แต่ทาง CEO ของ AMD เขาก็มองว่าตลาดชิป AI ทั้งหมดเนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง 4-5 แสนล้านดอลลาร์ในปี 2027-2028 นู่นเลย
โห ตัวเลขมหาศาลเลยนะคะ
ครับ ซึ่ง AMD ก็หวังส่วนแบ่งก้อนใหญ่จากเค้กนี้ ดูจากแผนที่วางไว้ทั้ง MI 325X ปลายปีนี้ MI 350 ปี 2025 MI 400 ปี 2026 ก็ชัดเจนว่าเอาจริงแน่นอน
ค่ะ มาเป็นซีรีส์เลย
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าทั้งอุตสาหกรรมก็ยังมีปัจจัยภายนอกอย่างเรื่อง supply chain หรือกฎระเบียบต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบได้เหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่คุมยาก คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะคะ ก็คือด้วยแผนงานที่ดุดันของ AMD กลยุทธ์ด้านราคา แล้วก็การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เขาก็พยายามเร่งทำอยู่เนี่ย เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสมรภูมิชิป AI นี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าความเป็นเจ้าตลาดที่แข็งแกร่งมากๆ กับระบบนิเวศที่สมบูรณ์ของ NVIDIA เนี่ยจะยังคงเป็นกำแพงที่แบบว่า ยากที่จะโค่นล้มลงได้
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการวิเคราะห์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ